ข้ามไปเลย ก็เรียนอาจารย์แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นขอถือว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายอยากเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะเพราะอยากอยากจะฟังเรื่องของทุกๆคนมา แล้วก็จะได้มาเปรียบเทียบกับโครงการที่ตัวเองนำมา นี่โครงการนี้ต้องถือว่าเป็นความดีความชอบของน้องเปิ้ลนะคะที่ที่อุตส่าห์หาโปรเจกต์ที่ดีมากเลยนะคะ มันเป็นโครงการนำร่อง PES ในเวียดนามอะค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นการที่บอกว่านำเอาโครงการนี้เพื่อจะ จัดทำร่าง ผลสำเร็จของโครงการนี้คือสามารถร่างเป็นพระราชพระราชกฤษฎีกาขึ้นมาเลยนะคะ ที่เขาเรียกว่า decree ใช่ไหมคะอาจารย์ลักษณะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการทำงานตั้งแต่ระดับล่างระดับกลางแล้วก็ระดับนโยบายเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็ตัวโครงการตัวนี้นะคะเขาก็จะใช้เป็นแนวทางในการที่จะพิจารณาพิจารณาในเรื่องของ คาร์บอนเครดิตในอนาคตด้วยที่เวียดนามเขากำลังจะนำเสนออยู่ก็จะจะใช้ไอ้โครงการนี้เป็นพื้นฐานในการที่จะนำเสนอ แล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยนะคะก็จะเป็นจะขอเสริมในเรื่องของในประเทศไทยนิดนึงเป็นเรื่องของกรณีศึกษาในจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งภาคเอกชนเนี่ยค่ะเขานำเสนอเรื่องของคาร์บอนเครดิตให้กับ ยู เอ็น ไปแล้วนะคะ ซึ่งก็จะจับเฉพาะที่ประเด็นสำคัญสำคัญมานะคะ ในส่วนของการนำเสนอนั้นก็จะประกอบไปด้วยของการที่จะให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของการ PES โครงการเป็นโครงการนำร่อง PES ในเวียดนาม ซึ่งสภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นยังไง แล้วหลักการและเหตุผล แล้วก็ความเป็นมาของโครงการนี้เป็นยังไงบ้าง รวมถึงขั้นตอนของการดำเนินงานโครงการ ซึ่งจริงๆแล้วที่ดูนะเป็นโครงการที่คนที่เป็นผู้จัดการตรงนี้เป็นคนที่เยี่ยมมากเลยที่สามารถประสานงานตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับบน แล้วจนให้ทำให้โครงการนี้สำเร็จเกินเป้าหมายได้ค่ะ ติดตามดูค่ะ ขอเชิญน้องเปิ้ลก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับโครงการการศึกษาการศึก สำหรับการศึกษาในครั้งนี้นะคะจะเป็นการศึกษาที่เน้นเรื่องการวิเคราะห์เรื่องของ PES นะคะซึ่งเป็นโครงการนำร่องที่มีอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดลำลำดงค่ะของ เวียดนามซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะเป็น ส่วนการดำเนินการของกรมวิชาการเกษตรแล้วก็และพัฒนาชนบทลำดงค่ะซึ่งแล้วก็มีการได้รับ การสนับสนุนนะคะมาจาก โครงการการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพในภูมิภาคเอเชียค่ะ สำหรับในการศึกษาในการศึกษาครั้งนี้นะคะก็จะมี ได้รับมอบหมายมาจากสถาบัน สถาบันกลยุทธ์สิ่งแวดล้อมโลกนะคะซึ่งเขา มีมีวัตถุประสงค์หลักในการในการทำตัวนี้ขึ้นมาก็คือเพื่อที่จะให้ให้ มีความเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นในส่วนของการใช้ PES นะคะเข้ามาประยุกต์กับการประยุกต์เข้ากับ ในในส่วนของพื้นที่ป่าค่ะใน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 ประเทศกำลังพัฒนานะคะแล้วก็ยังมีการกล่าวถึง มีการกล่าวถึงโครงการ อาร์ อี ดี อะค่ะซึ่งเป็น มันเป็น reduct reduct reducing emission from deforestation and forest degradation นะคะคือมันจะเป็นเกี่ยวกับ การลดการปล่อยการลดการปล่อยแก๊สอะค่ะจากการไปทำลายป่าหรือว่าจากป่าเสื่อมโทรมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งใน เป้าหมายหลักสำคัญของการศึกษาครั้งนี้นะคะก็คืออันแรกเนี่ยเขาจะทำการวิเคราะห์ ความเขาจะทำการประเมิน ทำการประเมินความล้มเหลวของตลาดค่ะความล้มเหลวของตลาด นโยบายแล้วก็การการการดำเนินงานนะคะในในพื้นที่โครงการนำร่องนี้นะคะ ที่อยู่ภายใต้ของ ที่ที่มีการ ที่ที่มีการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็มีสภาพป่าที่เสื่อมโทรมอะค่ะแล้วก็ในส่วนที่สองก็คือเขาจะทำการประเมินการดำเนินการ การประเมินการดำเนินโครงการนะคะจากทางด้านของการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะแล้วก็ความโปร่งใสของการดำเนินงานด้วย แล้วก็ในส่วนที่สามเนี่ยเขาจะทำการประเมิน ความประสิทธิผลนะคะแล้วก็ความเสมอภาค ของการใช้ของการใช้นโยบของการใช้ นโยบายหรือว่า กลยุทธ์นะคะของที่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 โครงการนำร่องนี้ได้จัดทำขึ้นมานะคะเพื่อที่จะนำมาจัดการกับปัญหา ความล้มเหลวของตลาด policy policy แล้วก็การจัดการนะคะ ค่ะต่อไปนะคะจะกล่าวถึง สภาพพื้นที่ป่าไม้ในลำดงนะคะ ก็คือลำดงนะคะจะเป็น พื้นที่เป็นจังหวัดจังหวัดลำดงนะคะจะตั้งอยู่ในทาง ตอนใต้ของพื้นที่ Central Highland นะคะก็คืออยู่ประมาณนี้ค่ะก็คืออยู่ตรงนี้ ซึ่งจะมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเก้า เฮกแตร์นะคะส่วน ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพื้นที่ป่าไม้ทั้งหมดประมาณ หกแสนสองหมื่น ประมาณ หกแสนสองพันสองร้อยสี่สิบสาม เฮกแตร์ค่ะ ซึ่งซึ่งในส่วนนี้ก็คือรวมทั้งเป็นที่เป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติแล้วก็เป็นพื้นที่ป่าปลูกด้วยนะคะก็คิดเป็นประมาณ หกสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดซึ่งอยู่ในอันดับที่สามของประเทศเลยค่ะที่มีป่าไม้เยอะที่สุดค่ะ ก็คืออ่าจาก จากกราฟนะคะจะเห็นว่าจากปี สองพัน นะคะจนถึงปี สองพันแปด จะเห็นว่าพื้นที่ป่าไม้ในของจังหวัดลำดงอะค่ะจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยการเพิ่มสูงขึ้นในที่นี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มของป่าป่าปลูกซะส่วนใหญ่อะค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันป่าที่เป็นป่าธรรมชาติอะค่ะจะมีแนวโน้มลดลง แต่คือป่าปลูกจะเพิ่มสูงขึ้นในเมื่อทำให้โดยรวมเนี่ยแต่ทำให้โดยรวมเนี่ยมีพื้นที่ป่าสูงขึ้นค่ะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่ป่าที่มีความ มีคุณภาพที่ดีอะค่ะแล้วก็ปานกลางก็คือมีความ มีความดิบอะค่ะพอสมควรก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ในพื้นที่ที่ ที่ได้รับการ ได้รับการคุ้มครองอะค่ะเป็นพื้นที่คุ้มครองแล้วก็ คนทั่วไปไม่สามารถที่จะเข้าถึงอะค่ะ สำหรับ ปัจจัยสำคัญนะคะที่ส่งผลต่อการ ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ พื้นที่ป่าเสื่อมโทรมอะค่ะก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ปัจสี่ปัจจัยหลักๆนะคะก็คืออันแรกก็คือเป็นการ การตัดไม้อะค่ะคือ รัฐบาลเนี่ยเขาเขาจะมีองค์กรเป็นของตัวเองอะค่ะตั้งขึ้นมาแล้วก็มีการตัดตัดไม้เพื่อที่จะหาผลประโยชน์เข้าเข้ารัฐอะค่ะคือเขาจะมีส่วนนี้ด้วยตั้งแต่ในช่วงปีปลายปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะแล้วก็อันดับ ปัจจัยต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของการขยายการทำการเกษตรอะค่ะจะมีการขยายแปลงเกษตรเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะแปลงเกษตรที่เป็นพืชเศรษฐกิจอะค่ะอย่างเช่นกาแฟแล้วก็ยางพารา แล้วก็ มีการ จัดสรรพื้นที่อะค่ะให้แก่ พวก ที่ ให้ให้กับคนในในท้องถิ่นด้วยแล้วก็คนที่มาจากการอพยพอะค่ะ ด้วยแล้วก็มันก็มีส่วนหนึ่งมาจากที่เขาเข้าไปบุกรุกด้วยค่ะเนื่องจากมันมีคนเพิ่มมีจำนวนคนมีจำนวนคนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อันอันต่อมาก็จะเป็นการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นพวกไฟป่าค่ะ สำหรับ นโยบายการตลาดแล้วก็ การจัดการดูแลนะคะก่อนที่จะมีโครงการนี้ก็คือ อันดับแรกเรามาดูเป็นมันจะเป็นโครงสร้างของการจัดการป่าไม้นะคะซึ่งในจังหวัดลำดงเนี่ยจะมีในในของเวียดนามอะค่ะเขาจะมีโครงสร้างเป็นแบบ top down ค่ะคือเขาจะมีตั้งแต่ตั้งแต่ในระดับชาติลงมาจนถึงในระดับของชุมชนนะคะซึ่งในระดับชาติก็คือจะมี ผู้ดูแลก็คือจะเป็นรัฐบาลนะคะแล้วก็ส่งมาจนถึงมาส่งมาให้กับกระทรวงกระทรวงเกษตรและ การพัฒนาชนบทค่ะแล้วก็ จากนั้นก็จะส่งลงมาที่ ระดับจังหวัดค่ะซึ่งจะมีเป็นคณะกรรมการจังหวัดเป็นผู้ดูแลก็จะมีเป็น กรม กรมเกษตรและพัฒนาชนบทค่ะซึ่งในที่นี้ก็จะมีอยู่สอง สอง สอง สองหน่วยงานย่อยด้วยกันก็จะเป็นหน่วยงานของการป่าไม้แล้วก็การคุ้มครองป่าไม้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะลงมาในระดับของอำเภอนะคะก็จะเป็นคณะกรรมการของอำเภอจะเป็นผู้ดูแลในส่วนนี้ซึ่งจะมีอยู่สอง สองหน่วยด้วยกันก็คือเป็นหน่วยของการปกป้องป่าไม้แล้วก็เป็นหน่วยของการทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ เป็นการเป็นแผนกของเศรษฐกิจแล้วก็ และการเกษตรค่ะการเศรษฐกิจและการเกษตรค่ะ แล้วก็หลังจาก ในระดับ ในในระดับอำเภอลงมานะคะก็จะเป็นระดับของ ชุมชนค่ะซึ่งในที่นี้ก็จะเป็น คณะกรรมการชุมชนค่ะจะเป็นผู้เข้ามาดูแลก็จะมีเป็นเข้ามาในส่วนของ การเกษตรแล้วก็เป็นเป็นสำนักงานการเกษตรและและ ป่าไม้ค่ะแล้วก็จะมีการการ เป็นตัวแทนค่ะเป็นตัวแทนจากจากจังหวัดอะค่ะที่จะเข้ามาดูแลเรื่องการคุ้มครองป่าไม้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปแบบการจัดการ ป่าไม้รูปแบบรูปแบบของการจัดการการแบ่งแยกจำแนกป่าไม้ของของเวียดนามนะคะเขาจะมีการแบ่งออกเป็นสาม สาม สามส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกจะเป็นป่าที่เป็นป่าคุ้มครองนะคะซึ่งในส่วนนี้เขาจะใช้สำหรับที่จะเป็นการ ปก เป็นตัวอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำด้วยอะค่ะแล้วก็จะเป็นตัวที่จะช่วยในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะซึ่งจะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเป็นป่าที่ใช้ประโยชน์แบบพิเศษอะค่ะซึ่งในส่วนนี้ก็จะมี อาจจะใช้แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเป็นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ecosystem อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีประมาณ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นพื้นที่ป่าที่เป็นป่าผลผลิตอะค่ะก็จะมีก็จะเป็นพื้นที่ป่าที่มีการทำ มีการตัดไม้มีการใช้ไม้ค่ะทั้งที่เป็นเนื้อไม้แล้วก็ทั้งที่ไม่ไม่ใช่เนื้อไม้นะคะอ่าแล้วก็แล้วก็แต่ว่าในส่วนนี้เขาก็ยังมีการรวมไปถึงการ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกันก็จะมีประมาณ สิบสามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ต่อมานะคะจะเป็น เป็นกลุ่มอะค่ะที่เป็นผู้คุ้มครองหมายถึงว่าเป็น ผู้ที่มีส่วน สิทธิ์ถือครองอะค่ะพื้นที่ทั้งพื้นที่ป่าไม้ทั้งหมดใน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 จังหวัดเอ้ยในในเวียดนามนะคะก็คือ คนที่มีสิทธิ์ที่ที่มีพื้นที่ป่าอยู่ในในการถือครองมากที่สุดก็คือจะเป็น State Forest Company นะคะซึ่งในส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่คือเขาจะเป็น บริษัทที่มีรัฐเป็นเจ้าของอะค่ะคือเขาจะมีป่าไว้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานทาง เป็นค่ะเป็นป่าผลิตอะค่ะคือจะมีการตัดไม้มีการเก็บของที่เก็บผลผลิตที่ไม่ใช่ไม้อย่างเงี้ยค่ะเอามาเป็น แล้วก็จะได้นำเงินเข้าภาครัฐอะค่ะส่วน ลำดับรองลงมาก็จะเป็นพื้นที่ป่าที่เป็นป่าคุ้มครองอะค่ะ แล้วก็จะเป็นป่าที่เป็นป่าแบบการใช้งานพิเศษค่ะจะแต่ว่าจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้ว ชุมชนส่วนใหญ่หรือว่าประชากรส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสิทธิ์จะมีการถือครองพื้นที่เนี่ยน้อยมากค่ะก็คือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของของ แต่ละหน่วยงานที่กล่าวไปตะกี้แต่ ของแต่ละแปดกลุ่มตะกี้นะคะที่มีการจำแนกแต่ว่าจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นการใช้พื้นที่ป่าไม้ใน ในจังหวัดลำดงนะคะก็คือ จะเห็นว่าจากการ ในจังหวัดในในพื้นที่เนี้ยค่ะมีการเข้าบุกรุกทำลายป่าเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสูงมากนะคะซึ่งมันเนื่องมาจากที่ว่าเขาต้องการใช้พื้นที่นั้นนะคะในการปลูกพืชเกษตรนะคะมากขึ้นซึ่งพื้นที่ที่มีการลดลงของป่าไม้เนี่ย ห้าอันดับก็คือจะมีห้า ห้าจังหวัดเนี่ยค่ะก็จะมีแหลกดงแหลกดงนะคะลำดอก <laughs> ลำ แหลกดงเอ่อแหลกดงเบาลำเบาลำอันเนี้ยค่ะอ่าดอกดักตรองดักตรัง เนี่ยค่ะ ดาดาเต ดาเตแล้วก็ลำลำฮาค่ะ ลำฮาอันนี้นะคะ ค่ะซึ่ง จากการ ซึ่งเมื่อไป เมื่อเราไปมองในส่วนที่จากการที่มันมีการเข้าไปตัดไม้ทำลายป่าอย่างผิดกฎหมายอะค่ะ ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้ทำให้พื้นที่ป่าที่เป็นป่าอนุรักษ์อะค่ะลดน้อยลงลดน้อยลงมาเรื่อยๆอย่างตรงนี้ค่ะก็จะเห็นว่า เออป่าธรรมชาติอะค่ะก็คือเส้นนี้อะค่ะลดน้อยลงเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องค่ะ การการที่จะเข้าไปใช้ทรัพยากรป่าไม้นะคะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐก็ตามอะค่ะการเข้าไปตัดไม้เนี่ยจะต้องได้รับการ ได้รับการอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ที่ที่เป็นผู้ดูแลในส่วนนี้ซะก่อนนะคะก็คือจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนก็คือก็คือเป็นกรมเกษตรและการพัฒนา ชนบทค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าจะทำในพื้นในในขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็ก็ต้องไปขอจากเป็นกระทรวงอะค่ะ สำหรับการการที่จะ สำหรับถ้าสมมุติว่าคนทั่วไปอะค่ะจะเข้าไปใช้ไปใช้เนื้อไปใช้ประโยชน์จากเนื้อไม้อะค่ะเข้ามาในในในครัวเรือนนะคะถ้าจะไปใช้ก็คือในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะต้องไปขอ อนุญาตจาก หัวหน้าจากผู้ที่มีอำนาจในส่วนนี้นะคะก็คือจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านหรือว่าเป็นหัวหน้าชุมชนก่อนนะคะถึงจะเข้าไปใช้ประโยชน์จากเนื้อไม้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของ สิ่งที่ไม่ใช่เนื้อไม้ค่ะอาจจะเป็นเห็ดเป็น น้ำผึ้งอย่างเงี้ยค่ะก็คือในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะมีมีกฎระเบียบที่อ่อนลงก็คือ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใช้ได้ตามความต้องการของตัวเองเลยค่ะ ในส่วนนี้ สำหรับการ ในหัวข้อต่อไปนะคะก็คือการปลูก การปลูก การปลูกป่า เพิ่มขึ้นการการปลูกป่าค่ะ ในในระหว่างช่วงปี สองพัน ถึงปี สองพันแปด นะคะจะเห็นว่า พื้นที่ป่าทั้งหมดพื้นที่ปรับป่าปลูกทั้งหมดเนี่ยจะมี สามหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ เฮกแตร์นะคะซึ่ง จะเห็นว่ามีการเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าคิดเป็นต่อปีเนี่ยก็คือประมาณ สี่พัน สี่พันสี่สิบสอง เฮกแตร์เลยค่ะต่อปีซึ่งเงินทุนเงินทุนที่นำมาใช้ในส่วนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะได้มาจากรัฐบาลเองอะค่ะแล้วก็อาจจะได้มาจาก จาก เอกชนบ้างก็ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะเอามาใช้ในการปลูกป่าปลูกป่า ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของตัวที่ทำตัวที่เป็นตัวที่ทำให้เกิดการ ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ทำให้เกิดป่าเสื่อมโทรมมากขึ้นนะคะก็จะมีด้วยกันสามส่วนก็คือเป็นส่วนของ Market นะคะในส่วนแรกจะมาดูที่ Market ตัว ตัวตลาดนะคะก็คือจากที่เวียดนามนะคะเป็นพื้นที่เป็นประเทศที่มีการปลูกกาแฟ สูงที่สุดเยอะมากที่สุดนะคะ เอ่อลำดงขอโทษนะคะลำดงเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกกาแฟมากที่สุดในประเทศเวียดนามซึ่งจากเมื่อก่อนเนี่ยจากตอนที่ราคากาแฟลดตอนที่ราคากาแฟต่ำเนี่ยค่ะคน เกษตรกรเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการปลูกกาแฟมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเมื่อราคาเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปี สองพันห้า ขึ้นไปเนี่ยค่ะทำให้คนเนี่ยเกษตรกรเนี่ย หันมาปลูกกาแฟเพิ่มมากขึ้นแล้วในส่วนนี้เนี่ยก็คือจะทำมันคนก็จะเริ่มไปบุกรุกพื้นที่ป่ามากขึ้นนะคะเพื่อที่จะปลูกกาแฟค่ะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ policy ค่ะ นโยบายนะคะที่จะเป็นตัวที่ส่งผลกระทบให้เกิดการทำการตัดไม้ทำลายป่ามากยิ่งขึ้นก็คืออันดับแรกก็คือเป็น ที่รัฐบาลเขามีการตัดไม้ ตัดไม้เองอะค่ะที่เขามีระบบการตัดไม้ของรัฐบาลเองส่วนหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็จะมี อีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากการที่มีการอพยพของคนนะคะแล้วเขาก็ต้องการที่จะ จัดสรรพื้นที่ให้ให้ให้คนอพยพนะคะมีที่อยู่มากขึ้นแล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับการเข้าไปลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอย่างเงี้ยค่ะการตัดไม้แบบผิดผิดกฎหมายแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นนโยบายที่มีการให้ขยายพื้นที่การปลูกยางพาราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่ง ในสี่นโยบายนี้ก็เป็นสี่นโยบายหลักที่ทำให้เกิดการ ทำลายพื้นที่พื้นที่ป่ามากขึ้นนะคะ ส่วนอันดับสุดท้ายก็คืออันดับต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของการการกำกับดูแลค่ะซึ่งในส่วนใหญ่เนี่ยการกำกับดูแล มันจะเป็นแบบ top down อะค่ะซึ่ง การที่ ก็คือในระบบส่วนใหญ่เนี่ยอำนาจจะอยู่ที่ คนระดับบนนะคะ คนที่อยู่ในระดับล่างที่เป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นเป็นเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่อยู่ระดับล่างนะคะเขาไม่ค่อยจะมีโอกาสที่จะเข้าไปเข้าไปจัดการในส่วนนี้มากนักค่ะไม่มีบทบาทมากนักซึ่งเขาก็เลย แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็มีการให้อ่ะค่ะมีการให้สิทธิ ในการอ่าให้สิทธิ ให้สิทธิในการถือมันเป็นสิทธิถือครองพื้นที่อะค่ะที่เป็นในรูปของเป็นเอกสารที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีการ มันจะให้น้อยอะค่ะคนที่เป็น
ไม่สมดุลกัน
ค่ะค่ะมันจะไม่สมดุลกันนะคะคนที่อยู่ในระดับล่างเขาจะได้ในส่วนนี้น้อยกว่าค่ะ นะคะก็คือจากที่กล่าวที่เป็นปัญหาทั้งสามส่วนนี้นะคะเขาก็จะมีการกล่าวสรุปไว้ว่า มันมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เขาทำแล้ว เข้ามา แก้ไขปัญหาในทั้งสามส่วนนั้นนะคะทั้งปัญหาด้านการตลาดปัญหาด้าน policy แล้วก็ปัญหาด้านการจัดการนะคะในส่วนแรกเขาจะมาดูที่ปัญหาด้านการจัดการก่อนค่ะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเขาจะมาเน้นให้รัฐบาลเนี่ย รัฐบาลเขาจะเน้นการใช้ ประชาธิปไตยแบบรากหญ้ามากขึ้นนะคะคือจะเป็นประชาธิปไตยที่เน้นให้คนที่อยู่ในระดับล่างนะคะมีส่วนร่วมที่จะเข้ามาในการในการกำหนดหรือว่าการการ
ดูแลจัดการทรัพยากร
การดูแลจัดการทรัพยากรเพิ่มสูงขึ้นนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนที่สองนะคะจะเป็น เขาจะมีโปรแกรมระดับชาตินะคะคือที่จะเข้าโปรแกรมโปรแกรมระดับชาตินะคะที่จะเข้ามาแล้วก็ ช่วยส่งเสริม ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็การ ป่าพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมอะค่ะอย่างเช่นที่สำคัญก็คือจะมีโครงการเนี้ยค่ะ five million hectare Reforestation Program อะค่ะซึ่งมันจะเป็นโครงการที่เขาต้องการที่จะปลูกป่าให้ได้เพิ่มมากขึ้นอีกห้าล้านเฮกแตร์ค่ะ อันดับที่สามก็คือ ในส่วนของเขาจะมีการแบ่งงานในส่วนของจังหวัดอะค่ะให้จังหวัดเนี่ยมีการ จัดทำโปรแกรมขึ้นมามากขึ้นก็คือแล้วก็มีการให้ให้ให้ทางจังหวัดเนี่ยเป็นเป็นตัวช่วยดูแลแล้วก็มี เข้ามา ปลูกปลูกป่าเพิ่มขึ้นนะคะทั้งในส่วนป่าที่มีอยู่เดิมแล้วแล้วก็เป็นส่วนเป็นป่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มี พื้นที่ว่างเปล่าค่ะเขาก็จะทำให้มันเป็นป่าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์สมบูรณ์ขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สี่นะคะก็คือเขาจะมีการหาเงินทุนมาจากต่างประเทศนะคะเพื่อเพื่อจะผ่านผ่านทางโปรแกรมการอนุรักษ์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะเอาเงินทุนในส่วนนั้นเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในการจัดการดูแลรักษาพื้นที่ป่าค่ะ สำหรับต่อไปนะคะจะเป็น
การออกแบบโครงการ การออกแบบกระบวนการโครงการ
เป็นการออกแบบกระบวนการของโครงการนี้นะคะก็คือโครงการนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากปีปลายปี
โครงการ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อะค่ะคือมันได้มี ไอเดียที่เกี่ยวกับ มีความคิดที่เกี่ยวกับการที่จะไปจ่ายเงินให้กับ ชุมชนนะคะที่ให้เพื่อให้เขามีการดูแลรักษาป่าเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะเอาคือเขารู้ว่าการดูแลรักษาป่าเนี่ยมันจะทำให้ พื้นมันจะมีน้ำด้วยอะค่ะ แล้วก็คือเขาต้องการที่จะต้องการใช้ใช้พลังงานน้ำอะค่ะในส่วนนี้ให้เพิ่มมากคือเขาจะมีความ อ่าเรียบเรียงใหม่
มีภาคเอกชนมีภาคเอกชนต้องการใช้พลังงานน้ำ
ค่ะ
<laughs> คือ
เข้าใจไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็พอกลางปี สองพัน นะคะก็คือ กลางปี สองพัน เนี่ยมันจะเกิดผลกระทบทางลบมากขึ้นนะคะต่อ ชีวิตมนุษย์แล้วก็ ทรัพย์สินของมนุษย์นะคะเป็นเป็นมันเป็น ซึ่งเขา มันเป็น ผลกระทบทางลบที่เกิดมาจากการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ และป่าพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมอะค่ะ แล้วก็พอปี สองพันห้า ถึงปี สองพันเจ็ด เนี่ย เอ อาร์ บี เอ อาร์ บี ซี พี นะคะหรือว่าโครงการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพในเอเชียค่ะเขาได้มีการ เขาได้มีการเตรียม เตรียมการขั้นต้นนะคะ คือเขาได้มีการเตรียมการขั้นต้นในการใช้ PES ใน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 พื้นที่ลำดง แล้วก็ใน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 ประเทศเวียดนามนะคะ แล้วก็ ต้นปีต้นปีพอต้นปี สองพันเจ็ด นะคะ หน่วยงาน โครงการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของเอเชียเนี่ยค่ะ เขาได้มีการนำเสนอไปต่อเอ่อเขาได้มีการนำเสนอไปสู่ กระทรวงเกษตรและการพัฒนา กระทรวงเกษตรและการพัฒนาชนบทนะคะ แล้วก็ในส่วนของรัฐบาลเกี่ยวกับไอเดียของการที่จะทำเริ่มโครงการนำร่อง PES เนี่ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นในช่วงปีในช่วงเดือนเมษายนนะคะของปี สองพันเจ็ด รัฐบาลเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงเกษตรค่ะ เป็นเป็นเป็นหัวหน้างานนะคะในการจัดเตรียมในการจัดทำโครงการนำร่อง PES ค่ะ แล้วก็ในช่วงเดือน เมษาถึง ตุลา
ใช่ไหมค่ะใช่ใช่ใช่
ตุลาค่ะสองพันเจ็ด ได้มีการ
จัดทำร่าง
จัด
ค่ะ
ไม่ไม่ต้องไปทุกบรรทัดหรอก
เอาค่ะ
เอา
พูดไปคร่าวๆก็ได้
ก็เดี๋ยวอาจารย์สิบห้านาทีจะให้เสร็จแล้วนะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
สิบห้านาที
ได้มีการจัดทำร่างขึ้นนะคะ แล้วก็พอ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการดำเนินการต่อมาเรื่อยๆอะค่ะ มีการแก้ไขแล้วก็มีการ รีวิวแล้วก็แก้ไขมาเรื่อยๆจนมาถึง ปีสองพัน สองพันเก้า สองพันเก้าอะค่ะ มีการให้ทุนแก่แก่หน่วยงานโครงการอนุรักษ์และความหลากหลายทางชีวภาพในเอเชียเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะให้มาใช้ในการดำเนินงานในส่วนนี้นะคะ รวมไปถึงมีการสนับสนุนให้เกิดการ ให้ให้เกิด
พระราชกฤษฎีกากฤษฎีกา
พระราช พระราชกฤษฎีกา PES นี้ขึ้นอย่างเต็มรูปแบบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ อัน PES Project นะคะของพี่
เกี่ยวกับค่ะโครงการแล้วก็ผลที่ได้รับจากโครงการ PES นี้นะคะ จะเห็นว่าสิ่งที่น้องเปิ้ลเล่าไปเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการที่ที่เอ่อที่ที่ที่มีการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ตั้งแต่ กลับยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อน
ค่ะ